สวัสดีครับผม KPCP นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเรียนรู้นะครับผม ก็คือการวัดนะครับไฟรั่วนะครับการวัดไฟรั่วภายในบ้านของเรานะครับผม ว่า มีกระแสที่รั่วอยู่ ประมาณกี่มิลลิแอมในลักษณะนี้นะครับ ที่ เพื่อนๆเคยได้ยินมานะครับผมโดยปกติก็คือ บ้านหลังใหม่นะครับผมโดยทั่วไปเดี๋ยวนี้ก็จะใช้ ที่มีการดูดแบบ RCBO หรือ ELCB นะครับติดตั้งอยู่นะครับ ที่ใช้ป้องกันไฟดูดไฟช็อตนะครับต้องมีกระแส นะครับ พิกัดนะครับขนาดไม่เกินนะครับที่ไฟรั่วนะครับ30มิลลิแอมนะครับแล้วก็ต้องตัดภายใน 0.04 วินาทีนะครับผม ก็คือพวก จะเป็นพวก RCBO ก็ดี ELCB ก็ดีนะครับผม แต่ว่า เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับก็คือว่าห้ามเกินนะครับห้ามเกินนะครับไฟรั่ว30มิลลิแอมนะครับผม30มิลลิแอม30มิลลิแอมนี้ก็คือสามารถทำให้เราเสียชีวิตได้หรือไม่สามารถทำให้เราเสียชีวิตได้นะครับผม เครื่องตัดไฟรั่วถึงต้องตัดภายใน 0.04 วินาทีแต่ถ้าเครื่องตัดไฟรั่วไฟช็อตนะครับถ้าไม่ตัดแล้วครับ ไฟ30มิลลิแอมก็สามารถทำให้เราเสียชีวิตได้ถ้า เป็นการช็อตต่อเนื่องนะครับผมช็อตต่อเนื่องก็ทำให้เราเสียชีวิตได้เช่นกันนะครับผม โดยปกตินะครับ ถ้าเราใช้ไขควงนะครับไขควงเช็คไฟในลักษณะนี้นะครับผมถ้าสมมติว่า เราสงสัยนะครับโครงเหล็กภายในบ้านของเรามีไฟรั่วหรือไม่นะครับเราอาจจะไปแตะที่เหล็กนะครับ แล้วก็อาจจะมีไฟโชว์ขึ้นนะครับที่ ไขควงเช็คไฟนะครับผมแต่เราก็ไม่สามารถทราบได้ว่าไฟที่รั่วอยู่นั้นนะครับ มีขนาดกี่มิลลิแอมอยู่นะครับผม นะครับ ไม่ต้องพูดถึงแอมเลยนะครับ เป็นแอมเลยนะครับก็คือเอาแค่มิลลิแอมนะครับผม เราก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับชิ้นหนึ่งนะครับที่เราควรมีเก็บไว้กันในบ้านนะครับผม ก็คือแคมมิเตอร์นะครับตัวนี้ อันนี้นะครับเราสามารถใช้ตรวจเช็คไฟรั่วได้นะครับผมภายในบ้านของเราในภายในอาคารของเราได้เลยนะครับผม ในลักษณะการใช้นะครับลักษณะการใช้ อันนี้ก็คือผมใช้เป็นคัทเอาท์นะครับผม นะครับคัทเอาท์อันนี้ก็คือ ชุดที่ต่อออกมาปกติอันนี้ก็คือมาเข้าปลั๊กชุดนี้นะครับก็คือสายคู่นี้นะครับผม นะครับสายคู่นี้ก็คือสายชุดหลอดนะครับผม อันนี้ผมใช้เป็นสายยาวนิดหนึ่งไม่ตัดนะครับผมเพื่อ ใช้อาจจะใช้เป็นคลิปต่อไปนะครับผมก็เลยไม่ตัดสายนะครับสายอาจจะยุ่งนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือมาชุดปลั๊กชุดนี้ชุดหลอดชุดนี้นะครับพ่วงมาถึงชุดนี้นะครับผมลักษณะการวัดนะครับผม ถ้าเรา จะวัดว่าวัดเป็นจุดในลักษณะนี้นะครับเราสามารถวัดเป็นจุดสมมติว่าชุดนี้ออกมาที่ชุดปลั๊กชุดนี้นะครับเราก็ตั้งย่านไปที่ นะครับอันนี้ก็คือจะมีย่าน วัดอยู่อันนี้นะครับผมอันนี้ก็คือมี 20 แอมป์ 200 แอมป์ 600 แอมป์นะครับ เราก็ตั้งมาที่ย่านต่ำสุดก็คือ 20 แอมป์นะครับหมุน selector มาตรงด้านนี้นะครับ อันนี้นะครับผมก็คือเราหมุนมาที่ย่านแอมป์นะครับย่านวัดแอมป์นะครับ เมื่อเราอยากทราบว่าจุดปลั๊กชุด ที่เราต่อออกไปใช้งานตามจุดต่างๆชุดไหนมีไฟรั่วหรือไม่นะครับผม เพื่อนๆก็คล้องไปที่สายไฟของเราได้เลยนะครับก็คือขั้วลายและขั้วนิวตันนะครับผม ก็คือเราจะ คล้องแคมมิเตอร์นะครับผมเข้าไปทั้งสองเส้น นะครับคีบเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับผม ถ้ามีไฟรั่วอยู่นะครับ เพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับเราก็คล้องเข้าไปทั้งสองเส้นในลักษณะนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับผม อันนี้ก็คือไม่มีกระแสไฟรั่วนะครับผม ไม่มีกระแสไฟรั่ว อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ย้ายมาตรงหลอด แถวหลอดนีออนกันนะครับผม เราก็คล้องเข้าไปสองเส้นเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็ ไม่มีกระแสไฟรั่วนะครับก็จะขึ้นในลักษณะนี้นะครับผม แต่ก็อุปกรณ์นะครับที่มีความเสี่ยงนะครับผมสมมติว่า เราเอามาเสียบกับปลั๊กใช้งานอย่างเช่นจะเป็น เครื่องซักผ้าในลักษณะนี้นะครับผมเรามาทำการเสียบกับปลั๊กแล้วเราสงสัยว่า บางครั้งนะครับ เครื่องซักผ้าถ้าเราไม่ได้ต่อสายดินนะครับถ้าไม่ได้ต่อสายดินก็ อาจจะมีไฟรั่วได้นะครับผมสมมติว่าเราใช้ เครื่องซักผ้านะครับผมมาเสียบต่อเข้าปลั๊กนะครับแล้วก็เป็นสายไฟของเครื่องซักผ้า เราก็สามารถเอาแคมมิเตอร์นะครับผมไปจับสายนะครับ ของ ตัวเครื่องซักผ้าได้เลยนะครับที่เราเอามาเสียบกับปลั๊กนะครับผม เราก็ดูว่ามีกระแสไฟรั่วหรือไม่นะครับผมก็สามารถเอาไป เช็คดูได้ในลักษณะนี้ได้เลยนะครับผม แล้วถ้าเป็นสาย ground นะครับผมสาย ground ผม ปรับกล้องขึ้นนิดนึงนะครับผม สาย ground สายเส้นนี้นะครับก็คือสาย main ground นะครับเส้นนี้นะครับผม ที่เราเอาไปต่อเข้ากับหลัก ground นะครับผม แล้วถ้าสมมติว่า เราอยากจะเช็คดูว่า มีกระแสไฟรั่วลง ground หรือไม่นะครับตามจุดต่างๆนะครับที่เราใช้สายนะครับผมที่มีการเชื่อมต่อสาย ground นะครับตามจุดต่างๆเลยนะครับผมว่ามีกระแสไฟรั่วอยู่ในขณะนั้นหรือไม่นะครับผม ทุกจุดเลยนะครับที่เราต่อเข้ากับสาย ground ที่อยู่ ภายใน busbar ground นะครับผมแล้วถ้ามีกระแสไฟรั่ว อยู่ในช่วงขณะนั้นนะครับผม เราก็สามารถเช็คได้เหมือนกันก็คือก็เหมือนเดิมในลักษณะเดิมนะครับแล้วก็คล้องเข้าไปที่เส้นเดียวเลยนะครับเส้น main สาย ground เลยนะครับผมถ้ามีกระแสไฟรั่วนะครับผมนะครับ ก็จะโชว์ขึ้นนะครับเป็นค่ามิลลิแอมนะครับผมเป็นค่ามิลลิแอมหรือเป็นแอมแต่ว่าคงไม่ส่วนมากก็คือจะไม่ถึงครับผมถ้าเป็นแอมก็คือต้องไฟรั่วเยอะมากนะครับ ไฟรั่วเยอะมากเพราะว่าปกติแค่ 10-20 มิลลิแอม30 มิลลิแอมอันนี้ก็อันตรายแล้วนะครับผม อันนี้นะครับก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับถ้าเป็นไฟ ระบบ1เฟสนะครับผม แล้วถ้าเป็นไฟระบบ3เฟสนะครับผม ระบบ3เฟสก็คือถ้าเป็น มิเตอร์ไฟ3เฟสนะครับ ก็จะ มีสายออกมานะครับสายที่เราต่อออกมาใช้งานก็คือเป็น3สายนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ต่อให้ดูนะครับผมอันนี้ถ้าสมมติว่าผม สมมติว่าเป็นไฟ3เฟสนะครับผม นะครับไฟ3เฟสก็คืออันนี้ผมสมมติเฉยๆนะครับผมอันนี้ก็คือเฟสที่1เฟสที่2เฟสที่3อย่างนี้นะครับผม ที่เราต่อออกไปใช้งานนะครับเราก็สามารถใช้ clamp meter นะครับผมคล้องเข้าไปทั้ง3เฟสเลยนะครับผม นะครับที่เราต่อออกไปใช้งานนะครับผม นะครับ สามารถเช็คได้เลยนะครับว่ามีกระแสไฟรั่วอยู่หรือไม่นะครับผมก็คือเราคล้องเข้าไปที่ สาย3เฟสเลยนะครับผม L1 L2 L3 เลยนะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับสำหรับการตรวจเช็คไฟรั่วภายในบ้านของเรานะครับผมโดยการใช้ clamp meter นะครับ